สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Tell Me Why Part4 กันเลยค่ะ
Touche.
เรามาดูว่าจะเข้าห้องยังไงนะคะ เมื่อ part ที่แล้วนีน่าไม่ได้อ่านไดอารี่นะคะ เพราะว่ามันยาวมากนะ ตอนนี้หน้าประตูมีหมีนะคะ แล้วก็กบ แล้วก็หมีตัวเล็กนะ เราไขปริศนาเพื่อที่จะเข้าห้องไปนะ ขอเป็นกวางอันแรกนะ แล้วอันที่สองก็เป็นหมี อันที่สามเป็นเป็ดนะคะ จากในไดอารี่ที่เราอ่านไป part ที่แล้วนะ เย่เปิดได้แล้ว เป็นห้องที่อะไรอ่ะ จะต้องไขปริศนาเพื่อที่จะเข้าขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นความลับอ่ะ เข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห
And boom,
บูม
we're in.
เราเข้ามาแล้ว โห นี่ห้องแม่หรือห้องลูกเนี่ยดูดิ สุดยอด โห หลายปีผ่าน
After so many years, I expected this to feel more,
ไปอ่ะ ฉันคาดว่าจะรู้สึกดีกว่านี้จากประสบการณ์อ่ะ
like a win.
ฟัง นะผมเป็นคน
Speak for yourself.
ไขปริศนา
I'm the one who solved the riddle.
ทำไมฉันจะต้อง
Why do I feel like you're not going to let me forget that?
รู้สึก ว่าจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยนะ โอ้ย ใครจะลืม สุดยอด
Where do you think we should start looking?
ฉันคิดว่าเราจะเริ่มหาที่ไหนดีอะไม่รู้สิ
I don't know. Where in this mess would she stash someone else's personal thoughts?
ที่ไหน อะที่มันมีอยู่ สักที่ในความคิดของแม่ ก็ต้องเริ่มทุกที่เลยแล้วกัน อะไรดี เดี๋ยวค่อยดูเนาะ ไปดูไอ้นี่ก่อน ฟังดูว่าแม่เขาพูดอะไร ฉันทนไม่ไหวแล้ว
I just can't get through.
อะ
Whatever's going on,
ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่ยอมให้ฉันเข้าไปอะ
they won't let me in.
พวกเขา เล่าให้ฟังทุกอย่างแล้วอะแต่พวกเขา
They used to tell me everything. They shut me out, Tessa.
ปิดฉันเทสซ่า
They've shut me out. I've had so much on my plate lately, and
เมื่อ เร็วๆนี้มันเต็มหูไป หมด และ พวกเขาเชื่อว่าฉันเป็นศัตรู
convinced I'm the enemy, and I don't know why.
อะ และฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม ฉันต้องการลูกของฉันกลับมา
I need ones.
I remember now.
ผมจำได้แล้วเรา ได้ยินที่เธอร้องไห้
We heard her crying. We listened through the door.
เราได้ยินทาง ประตู
Seeing her like this,
เห็นเธอเป็นแบบนี้เหมือนยังอยู่ที่ นี่เลย
as if she's still here.
มันแย่จริงๆอะ
It really sucks.
เหมือนเธอเริ่มจิตอ่อนๆ
She was really coming apart
ไม่กี่เดือนมานี่แม่เริ่ม แย่
wasn't she?
คือเหมือนแม่กลัวอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ไม่บอกพวกเรา กลัวเสียลูกไปเหรอ แล้วพวกเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าแม่ต้องการอะไรคือแม่อยากจะสื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
This explains a lot.
นี่ อธิบายได้เยอะ
They're mostly full.
มันยังเต็มอยู่เลยอะ
She was too stubborn to take medication.
แม่ดีเกิน ไปที่กินยา แม่ มักจะมีรูป
She always had to have a picture of us close by.
พวกเราใกล้ๆอะ
Why this picture, though?
ทำไมต้องเป็น รูปนี้อะ ฉันหมายถึง
I mean, do you see the expression on our faces?
ดูหน้าพวกเราสิ ใช่แปลกคน เปิดเลยดีกว่า อะไรอยู่ข้างใน
It's here.
เจอแล้ว
I knew it.
ผมเจอแล้ว
I fucking knew it.
ผมได้รู้แล้ว
Do you think she read it?
คิดว่าแม่ได้อ่านมันไหม
Of course,
แน่นอนแม่จมูกดีจะตายอ่ะ
she was nosy as hell.
เฮ้ย ไทเลอร์เจอไดอารี่ของตัวเองแล้วนะคะ อลิสันเจออะไร หนังสือเหรอ เสนอโดยพันธมิตรสำหรับครอบครัวดั้งเดิม นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ห้องนี้มีความลับเยอะมากเลยนะคะ ไทเลอร์ ไทเลอร์
Tyler.
อะไร
What?
Look.
มาดูนี่สิ การเลี้ยงดูเด็กที่เปลี่ยนเพศของคุณ อะไรอ่ะ พี่หาสิ่งนั้นมาจากไหนอ่ะ
Where did you find that?
It was on her desk with her papers.
มันอยู่บนโต๊ะอ่ะพร้อมเอกสารของแม่ นี่จริงเหรอ
Seriously? Are you fucking kidding me?
พี่ล้อเล่นกับผมเหรอ ดูก่อนอย่า
Look, we gotta be really careful not to overthink this.
เพิ่งคิดมาก แต่มันไม่ สมเหตุสมผลเลยอ่ะ
It doesn't make any sense. She
แม่ โมโหใช่ไหม
was mad, right?
เธอ บ้าตอนที่ผมตัดผม
She was mad I
สั้น
cut my hair.
แม่ ทำร้ายเพราะผม
She attacked me because I cut my hair.
ตัดผมเหรอ
She was mad and she attacked you.
ใช่แม่ แย่และยัง ทำร้ายเธอเราทั้งคู่เห็นน่ะ
We both saw it.
แล้ว นี่มันอะไร
Then what is this shit?
กันล่ะ
I don't know.
ไม่รู้ พี่ไม่รู้
I don't know.
ไทเลอร์มานี่
Tyler, come here.
แม่ทำแบบนี้กับผมไม่ได้
She can't do this to me.
ไม่ใช่ตอนนี้
Not now. When I've
หลังจากที่ผม เข้าใจทุกอย่าง
finally made sense of a few things.
แล้วอ่ะ โอ้ไม่
Well,
มันเป็น แค่ความผิดพลาดครั้งแรกเองอ่ะ
that was your first mistake, thinking the world made any kind of sense.
การคิด ว่าโลกนี้ มีความหมายอ่ะ 10 ปีในหลุมฝัง
10 years in the grave,
ศพ
and she's still finding new ways to piss us off.
และ แม่ก็ยังมีวิธี ใหม่ๆเพื่อให้ เราไม่พอใจ ใช่
Yeah. I think I need some air.
ผมคิดว่าผมอยากสูดอากาศสักหน่อย โอ้ my god คือเป็นหนังสือ Translation นะคะ ก็คือเป็นเด็กสองเพศนั่นเอง
Are you really, really sure?
เธอแน่ใจเหรอ
I am.
ผมพร้อม อะตัดมัน
Do it.
โอเค
Okay. Here we go.
งั้นไปเลย
<laughs>
ดูดิ ชื่อออลลี่นะคะ
Whoa.
ว้าว หมดแล้วเหรอ
Is it Yeah.
ใช่
It looks amazing.
มันดูน่าทึ่งมากเลยอ่ะ
<laughs>
จริงเหรอใช่
Really? Yeah. <laughs> I can't wait to show Mom.
ผมแทบรอไม่ ไหวที่จะให้แม่ดูอ่ะ
She's been so sad lately.
ช่วงนี้ ดูแม่เศร้ามาก
More than sad.
มากกว่าเศร้าอีก แม่
She's been scary.
ดูน่ากลัวมาก
Yeah, but not tonight, though.
ไม่ใช่คืน นี้มันจะเหมือนปาร์ตี้อ่ะ
It was almost like a party. Thank you, Allison.
ขอบคุณเอลิสัน ไม่ต้องขอบคุณหรอก
You don't have to thank me.
เธอน้องสาวฉัน
You're my sister. I feel more like
ผมรู้สึกเหมือนพี่ชายอ่ะ
your brother.
จะพี่ชายน้องสาวพวกเรา
Brother, sister,
ดูแลกันและกัน
we look out for each other. But I'm pretty sure I just gave you a really bad haircut.
แต่ ฉันแน่ใจ ว่าตัดผมให้เธอแย่มากอ่ะ <laughs>
<laughs> Mom?
แม่
Mom!
แม่ อย่าตัดผมเด็ดขาด อย่า แต่มันคงไม่ใช่เพราะผมหรอกค่ะ ต้องเป็นอย่างอื่นแน่ๆ คือมันต้องมากกว่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นเพราะผมของไทเลอร์หรือเปล่าที่ตัดสั้นตอนนี้
God.
แม่ทำอะไรในห้องนั้นน่ะ
Okay. It's okay. It's okay.
แม่พูดคนเดียวด้วย เกิดอะไรขึ้น
Just
ดูดิ
<laughs>
โอ้ my god
Mom?
แม่
Oh no.
โอ้ไม่นะ
No, no.
ไม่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  มันไม่ถูก ต้อง
This is wrong.
ทั้งหมด นี่
This is so wrong.
ไม่ถูกต้อง โอ้ my god
Wait!
รอก่อนหยุด
Stop!
โอ้นี่อะไรกันเนี่ย แสดงว่าไม่ใช่เพราะทรงผมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แล้วก็ไม่ใช่เพราะไทเลอร์ด้วยนะคะ อยู่ข้างนอกสูดอากาศทำใจนิดนึงนะ
Glad we found your diary.
ดีใจที่เจอไดอารี่ของเธอ
Me too.
ใช่เหมือนกัน
I guess she was trying to figure out where you were at.
พี่เดาว่า แม่กำลังอยาก รู้ว่าเธอเป็นยังไงบ้าง ใช่แม่ควรจะถามผมอะ
Yeah, well, she should have asked.
ผมไม่ใช่
I wasn't some goddamn research project.
โอ้พระเจ้า
I was her child.
พวกหนูทดลองในโปรเจกต์อะผมเป็นลูกของแม่ โอ้ my god เกี่ยวกับหนังสือนั่นน่ะ
About the book.
Raising your transgender child?
แม่เลี้ยง ข้ามเพศของเธอ พี่รู้ไหมหนังสือพวกนี้หา
Do you even know how rare these books were in 2005?
ยากแค่ไหนในปี 2005 แม่พยายาม
Was she trying to figure out how to support me?
จะสนับสนุนผมหรือเปล่าอ่ะ
Maybe.
บางทีนะ
But she wasn't trying.
แต่ แม่ไม่ได้พยายามเลยไม่เคย
She never...
It doesn't make sense, I know.
มันไม่สมควรพี่รู้ แค่เธอตัดผมของเธอเอง
You cutting your hair was what set her off, right?
จริงไหม เอลิ สันแม่อ่านไดอารี่ของผมแม่รู้แล้ว
Allison, she read my diary. She already knew.
มันไม่ใช่ทรง ผมแล้วถ้า
It wasn't my hair.
เราผิดเรื่อยๆ
And if we're wrong about that...
นั่น ฟัก เชื่อสิ
You think she read it.
เธอคิดว่าแม่อ่านมัน มันเป็นไปได้
It's possible she never even opened the diary and that things are exactly like we always thought they were.
แม่อาจจะเคยเปิด อ่านเลยก็ได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นเหมือนที่เราคิดกันเองอะ
But if she did and they aren't...
แต่ถ้าใช่ล่ะ แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นล่ะไทเลอร์
God, Tyler, sure. I mean, we could have been wrong.
โอ้พระเจ้า
But what good does it do to ask the question now?
เราอาจ คิดผิดก็ได้ มัน จะทำอะไรได้ถ้าเกิด
You mean other than not having to live with the thought that my mom tried to kill me for being me?
ตอนนี้จะถาม คำถามแบบนี้ พี่หมายถึง นอกจากจะอยู่ในความคิดจมปากที่แม่พยายาม
Tyler,
ฆ่าผมอะ
I know you want there to be something to find.
ไทเลอร์พี่รู้ว่าเธอต้องการค้นหาอะไร
Something that'll make it all make sense.
บางอย่างสิ่งที่มันเป็น เหตุ
But she was unhinged.
ผลที่เกิดขึ้นน่ะ แต่แม่ได้รับผลกระทบแล้ว
So that's it then.
มันเป็นอย่าง นั้นน่ะแม่บ้า
She was crazy.
ไม่มี อะไรที่ จะพูดนอกจากนี้
Nothing else to say.
I think we'd be better off if we tried to move on.
พี่คิดว่าจะ ดีกว่าถ้าเราพยายาม move on ต่อไปอ่ะ
Why don't we talk to a few people who knew her?
ทำไมเราไม่คุยกับคนที่รู้จักแม่
See if that book makes any sense to them.
ดู ว่าหนังสือเล่มนั้นความ เห็นเป็นไงบ้าง
People don't want to talk about Marianne.
ไม่มีใครอยากพูดถึงเรื่องแม่ พ
They pretend like that night never happened.
วกเขาทำเหมือนไม่มี อะไรเกิดขึ้นในคืนนั้น โอ้ my god ใช่ มัน10 ปีมาแล้วอะนะ บางทีเทสซ่ารู้อะไร หรือพยายามลืมมัน คือค้นหาความจริงนะคะ
What about Tessa?
แล้วเทสซ่า ล่ะเธอเป็นเพื่อนสนิทของแม่
She was Marianne's closest friend.
เราไปถามที่ เกี่ยวกับเรื่อง
Let's ask her about it.
นี้
Sure.
แน่นอน
But I'll warn you, she's particularly touchy about this subject.
แต่พี่เตือนเธอแล้วนะ เทสซ่าขี้โมโหกับพิเศษ เรื่องเนี้ย
Well, maybe she'll talk to me.
บางทีเธอคุย กับผมก็ได้
I was always her favorite.
ผมเป็นคน โปรดของเธอเสมอ
Operative word was.
ใช่ เคยเป็นแบบนั้นน่ะ
But we need to go by the store anyway
แต่เราต้องไปที่ร้าน อยู่ดีเพื่อรับของมาซ่อมบ้าน
to get a few things for the repairs.
Great.
ดี
Two seagulls, one stale hunk of bread.
ยิงนก 2 ตัว
I'm not sure I like that analogy.
Listen, I know you don't want to keep talking about this.
แต่พี่ ไม่แน่ใจว่าชอบเทียบแบบนี้ฟังนะผมรู้ว่าพี่
But you're obviously not going to be satisfied until we do.
ไม่ชอบแต่ก็ดูเหมือนเธอจะชอบ ที่จะทำ
So let's talk.
เดี๋ยวเรามาพูดกัน คือเริ่มไม่ลงรอยกันแล้วนะ ทำไมต้องรีบขายบ้าน มีอะไรผิดพลาด เรามีแผนการอะไรไหม ก็คือเริ่มจะพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ สำหรับสองพี่น้องนี้ก็คือต้องการที่จะรู้ความจริงอีกคนนึง ก็
So, we have a plan?
เรามีแผน
Yep. We ask around about Marianne, but we also stick to our repair schedule.
ใช่ ถามเกี่ยวกับแม่ แต่เราต้อง
If that's really what you need.
ยึดการ
All right.
ว่าเราจะต้องซ่อมบ้านนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงอ่ะ
Deal.
โอเค งั้นตกลง
Ollie's diary.
ไดอารี่
It's been a long time since I heard that name.
ของโอลลี่นะ เป็นเวลานานแล้วที่ได้ยินชื่อ
Was I the only one who ever called you that?
นี้ เป็นพี่คนเดียวที่เรียกชื่อเธออย่างนี้ใช่ไหม
Actually, no. I used it at Fireweed for a while,
ที่จริงก็ไม่ นะผมใช้ชื่อนี้ในฟู้ดโวด สักพักแล้ว
until I settled on Tyler.
จนตัดสินใจว่า กับไทเลอร์
Most people were pretty chill about the switch.
คนส่วนใหญ่ไม่มีปัญหากับการเปลี่ยน ชื่อ แต่ก็ไม่ทุกคนน่ะ
Not everyone, though.
What do you mean?
เธอหมายถึงใครอ่ะ
I had a mentee who refused to call me Tyler.
ผมมี พี่เลี้ยงที่ไม่ยอมเรียกไทเลอร์ เขาไม่ต้องการช่วยเหลือจากผม
He didn't want my help.
อ่ะ
He didn't want anyone's help.
จากทุกคนด้วย พี่ขอโทษ
I'm sorry.
แต่พี่ชอบ
I like the name Tyler, by the way.
ชื่อไทเลอร์ ทางการดี
Thanks.
ขอบคุณ นี่เป็นไดอารี่ของไทเลอร์นะ แม่และแอลิสันทะเลาะกันอีกแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ใช่ผมคนเดียว ดูเหมือนแม่จะอิจฉาเรา เพราะเราไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นในป่า แอลิสันคิดว่าเราควรบอกแม่ที่เกี่ยวกับเสียงของเรา ผมคิดว่าแม่รู้แล้ว แม่ดูเหมือนเสียใจเมื่อผมเข้าร่วมทีมฮอกกี้ เหมือนกับที่กีฬาของเด็กผู้ชาย ผมยังถามต่อว่าที่หน้าได้ไหม แม่บอกว่าไม่ได้อีกแล้ว ผมโกรธแม่มาก ทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ ไม่เคยปล่อยให้ผมทำในสิ่งที่ผมอยากทำ อลิสันเริ่มเขียนเรื่องราว อลิสันทำได้ที่ไม่ชอบ ว่าผมพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร ทำไมถึงก๊อปลิ้นตัวไหนก็ไม่ได้เลย เมื่อวานเป็นสตาร์พาร์ทที่สถานีบ๊อบบี้ ดูมันยอดเยี่ยมมาก แต่แม่รู้ แม่โมโหมาก แม่บอกว่าเกี่ยวกับคนแคะซีอม วันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 05 แม่จะมีความสุขมากถ้าผมทำในสิ่งที่แม่ต้องการ แต่แม่ไม่เคยมองเห็น ผมอยากโชว์ให้แม่ดู แต่แม่ไม่เคยเข้าใจ ผมคิดว่าแม่คงไม่ต้องการมันด้วย อลิสันบอกว่ามันเป็นความผิดของผม ผมที่ทำให้แม่โกรธ เช่นฟักครับ ตั้ง 5 วันที่ผมไม่ได้พูดกับแม่เลย จนอลิสันพูดว่าทิ้งหนังสือพวกนี้ซะ วันที่ 3 เดือน 1 05 ทำไมมันทำให้ป่วยกับเสียงพวกนี้ ทำให้ไม่สบาย ออลลี่กอบเล่น
Not a bad view, right?
I forgot how beautiful it is.
ผมลืมไปว่ามันสวยแค่ไหนอะโอเค ครั้งนั้นเราไม่ได้ดู เราอาศัยในโลกของเรา โอเค
We were in our own world most of the time.
เราอยู่ในโลก ของเราตลอดเวลาทะเลสาบไม่ใช่แค่
The lake wasn't just a lake.
ทะเลสาบมัน
It was Moon Hag's lair, and the mountain was an ice troll.
คือ ซ่อน ของเราคนแฮก และพวกเขาคือไทในน้ำแข็ง
True. Plus, you get used to anything if you see it every day.
จริงนอกจากนี้เรา เคยชินกับอะไร ถ้าเราเห็นทุกวันน่ะ
Not always.
มันไม่เสมอไปอะ
I think I'd like to end up somewhere like this,
ผมอยากจะ ลงเอยที่ไหนสักที่แบบ นี้
just not here.
แต่ไม่ใช่ที่ นี่
Somewhere with more trees than people?
ที่ไหนสักแห่ง ที่มีต้นไม้มากกว่าผู้คนใช่ไหม
Exactly.
ใช่
Just go into it with a little more of a plan than Marianne did.
ให้เวลากับตัว เองอะมากกว่าที่แม่เคยคิดอะ เธอมีแผนอาจจะเป็น ranger เอาอะไรดี
I think Marianne had a plan at some point.
ผมคิดว่า แม่มีแผน ตลอดเวลา
She had all that survivalist gear,
เธอมีพรสวรรค์ใน การเอาตัวรอด เครื่อง ติดไฟทำงานได้ดี
mostly working generator.
I think she was making it up as she went along.
พี่คิดว่า แม่ สร้างมันขึ้นมาขณะที่เราตาม
Maybe. But
บางทีแต่นั่นอาจเป็นเพียง
maybe that's just how she was at the end.
สิ่งที่แม่เป็นหลังจากที่แม่เสียมัน
After she lost it.
เอาละผมเหนื่อย ถึงเวลาแล้วที่จะ
All right. I think that's enough time enjoying the view.
I wasn't gonna say anything.
พี่ไม่ได้พูดอะไรนะ
But
แต่ แย่ๆผมรู้อะ
yeah, I know. I was the one all eager to go, and then I started waxing poetic about the landscape.
ผมเป็น คนตื่นตัวที่จะไปอะ และหลังจากนั้นก็เริ่มเขียนบทกวีเกี่ยวกับ
Go ahead. I'll catch up.
ภูมิทัศน์อะ
Need to respond to a message.
เอาเลย จัดการ
Huh, my sister, the social butterfly.
พี่ต้องตอบข้อความลับอะพี่สาวของผมผู้มีสังคม โอ้ my god เฮ้ย ดูเหมือนจะมีคนบุกรุก
Seems we got a trespasser.
What the fuck?
โอ้อะไรอะ แกมีเวลา5
You got 5 seconds to talk me out of defending my property.
วิก่อนที่ฉันจะปกป้องบ้านนี้
Your property?
บ้านของคุณเหรอ
5,
5
4.
I'm Tyler.
4ผมไทเลอร์เองนะ
Don't know any Tylers.
ไทเลอร์ไหนไม่รู้จักทั้งนั้น
3,
3 2
2.
Sam!
แซม แอลลี่
Ellie? What are you doing out here, girl?
มาทำอะไรที่นี่หนู นี่คือบ้านเรา
This is our house.
Was I talking to you?
ฉัน ถามแกเหรอ
Sam, put the gun down.
แซม วางปืนลง
This is Tyler,
นี่คือไทเลอร์
my brother.
น้อง ชายฉัน
Your
น้องสาวอะไรล่ะ
brother?
น้องชายเธอ โอ้บ้าเอ้ย
Oh, shit. Huh. I guess I heard about all that.
ฉันเคยได้ยินมาแต่ไม่เข้าใจเลยอะ
I never...
บ้าจริง
Damn, you look like a real man.
แกเหมือน ผู้ชายจริงๆอะ
So do you, Sam.
เหมือนคุณแซม
You know what I mean.
คุณก็รู้ฉันหมายถึงอะไรอะแค่ไม่รู้ว่าทำได้ยัง
I just didn't know they could make a
ไงอะที่ผู้หญิง ดูเหมือนผู้ชายมากๆ
woman look so much like a man.
เอ้าแซม ก็ไทเลอร์เป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงได้ยังไง คืองงมาก เอาแบบเพศจริงๆอะ ไม่มีผู้หญิงที่ไหนอะ
Not a woman who looks like a man, Sam.
ที่เป็นผู้ชาย หรอกแซม ผู้ชายแท้เช่นเดียวกับคุณอะ
A man. A real man, just like you.
ผมเป็นผู้ชายเหมือนคุณ
Oh, shit.
บ้าจริง ผม เดาว่าผมคง
Guess I'm the asshole again.
แก่อีกแล้ว คุณต้องอภัยให้
You gotta excuse us old guys.
คน แก่อย่างผมด้วยนะ
I really don't.
ผมทำไม่ได้
Come on.
เธอหน้า
You kids keep changing the rules.
เด็กๆ พวกเธอเปลี่ยนกันตลอด
You can't expect us to keep up.
พวกเธอควร คาดหวัง
Just respect the people are who they say they are.
ให้ผมตามทันไม่ได้นะ
It's not hard.
เราแค่เคารพที่เป็น คนอย่างที่เขาเป็นน่ะไม่ยากเลย
No, it ain't hard, but it just
แต่ก็นั่น ล่ะมันไม่ยากแต่แค่เริ่มก็
takes some getting used to.
ไม่ชินแล้ว
We'll get used to it, because we aren't going anywhere.
ชินกับมันแล้วแล้วพวกเราจะไม่ไปไหนอะ โอ้ my god
So,
แล้ว คุณมาทำอะไรที่นี่กันแน่
what are you doing here exactly?
Oh, well,
ก็ ผมคอยดูแล
I've been kind of keeping an eye on this place for you, you know?
สถานที่เพื่อ พวกเธอรู้ไหม
It's like patching the roof,
เหมือนกับการ
checking the pipes, all that stuff.
แปะติดหลังคาตรวจสอบ
Thank you, Sam.
ท่อรู้ทุกเรื่องขอบคุณแซมไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันแค่
Oh, yeah, that's no big deal. You know, your mama, she was a
คุณรู้ไหมแม่ของพวกเธอ
special lady. She deserved much better than,
เป็นผู้หญิงที่พิเศษมากเธอ ควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้
you know, what you got?
คุณรู้ว่าเธอ ควรจะได้อะไรบ้าง
Didn't you used to help Marianne with repairs and building projects?
คุณได้ช่วยเหลือแม่ใน การซ่อมแซมแล้วก็ยกของให้แม่
Oh, yeah.
ก็ใช่อ่ะ
Yeah, seeing as your mama never had a man around,
แม่ของคุณ ไม่มีผู้ชายใน บ้านเลยเพราะเหตุ นั้น
I took it on myself to help her keep this place standing.
ผมเลยต้องช่วยอ่ะ ในบ้านนี้ยังคง
How
ให้อยู่ไม่เสียหาย
antiquated
อ่ะ
of you.
Thanks.
ยังไงกับคำโบราณของคุณ
I guess you two are still aiming to sell the place?
ขอบคุณ ผม เดาว่า พวกคุณรู้ทั้งสองคนอ่ะ
That's the plan. Which,
ยังอยากจะขาย บ้านนี้อยู่ไหมอ่ะ
by the way, we need your keys.
มันคือแผนของเราค่ะ
Since apparently you went and changed the locks.
ยังไงก็ตาม ฉันต้องการกุญแจจากคุณค่ะเห็นได้ว่าคุณจะเปลี่ยนล็อก
Oh, yeah, absolutely. But,
ใช่ แน่นอน
selling your mother's house?
แต่ขายบ้านของคุณจริงเหรอพวกคุณ
Are you sure?
แน่ใจ
Bad or good?
จะร้ายจะดี อ่ะมันก็คือสมบัติที่เหลืออยู่จากแม่
It's all we've got left of her.
ไม่มีใครถามความทรงจำไม่มีบางอย่างด้วย คือความจำไม่ดีเหรอที่มีอยู่ จะบอกว่ายังไงดีอะ จะขายเพราะว่าแบบไม่อยากจำสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ
Not all.
ไม่ทุกอย่างอะ
I'm sure the gun she tried to kill us with is still somewhere in there.
ปืนที่แม่ จะยิงเรามัน ยังอยู่ใช่ไหมไทเลอร์
Tyler!
What?
อะไร สิ่งที่ไทเลอร์หมายถึงคือ
What Tyler means is,
การเริ่มต้นใหม่ของ
a fresh start is what we both need.
เราทั้งคู่ค่ะ
Of course.
แน่นอน ที่นี่มันเต็มไป
This place has got to be full of all kinds of bad memories.
ด้วยความทรงจำที่ เลวร้ายทุกรูปแบบ แต่
But
บางที
maybe
ก็อาจจะมีสิ่งดีๆ
some good ones, too?
ด้วย สองคนนั้นสนิทกันไหมประตูของแม่ คือประตูเราก็อยากจะรู้นะว่าใครเป็นคนทำเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถามว่าลุงแซมเนี่ยรู้จักกับแม่นานแค่ไหนดีกว่าเนาะ คุณรู้จักแม่ดีแค่ไหน
How well did you know her?
ก็ ไม่ดีเท่าที่ผมคิดอ่ะ
Not as well as I thought.
เมื่อผมได้ยิน
When I heard what happened that night, well,
ว่าอะไรเกิดขึ้นคืนนั้นน่ะ
I figured people were bullshitting me.
ผมคิดว่าผู้คนเล่นตลกกับผมอ่ะ
It really surprised you,
มันทำให้คุณประหลาดใจจริงๆใช่ไหม
didn't it?
มันเกินไป
Much as anything ever has.
อ่ะเท่าที่เคยเจอมา ชาวบ้านคนอื่นๆ
Other folks say they saw it coming.
บอกว่าเห็นมันมา แต่นั่นไม่ใช่ผมอ่ะ คือเขาเมาเราควรไป เอายังไงดีอะ ถ้าเราบอกว่าเมาแล้วกัน เราจะคุยได้ไหมอะ พี่ได้ยินผมไหม
Can you hear me?
ไทเลอร์เราทำสิ่ง นี้ไม่ได้
Can't do this when we're in the middle of talking to someone.
ระหว่างนี้นะ ที่จะต้องพูดกับ บางคนน่ะ
This is pointless. He's hammered.
แม่นี่มันไม่มี
He's always hammered.
เหตุผลเลยอ่ะเขาเมาอ่ะเขา เมาตลอดแล้วใครจะ
Who knows?
รู้ บางทีเขาอาจทำให้เขาพูดออกมาก็ได้ในการเมาของเขาอ่ะ
Maybe it'll make him chatty. Now come on. People think our family is weird enough.
ตอนนี้เอาเลย
Everything okay with you two?
Yes.
อ๋อทุกอย่างโอเคกันไหมสองคนน่ะ
Oh, all right.
โอ้ เอาตอบไม่เหมือนกันอีก ก็คือผู้คนมองแปลกๆนะ ว่าทำไมครอบครัวนี้แบบ อะไรอย่างเงี้ย
We should get going.
เราควรไปอ่ะ นั่นคือทั้งหมดที่
That's all you think we'll get out of him?
เราได้จากเขาอ่ะ เขาช่วยเหลือเราเกินไปอยากถามอีก ก็น่าสนใจนะว่าจะถามต่อหรือไม่ถามนะคะ ถามต่อดีไหมหรือว่าจะกลับเลย ผม อยากถามอีก
I guess I could ask him a few more questions.
สักสองสามคำถามอ่ะ
Okay.
โอเค เอาแล้วกดทำไมไม่ไป โอเค ผมอยากถาม
Did you help with her door?
คุณเป็นช่วยทำประตูให้แม่ใช่ไหม
Her door?
The puzzle on her bedroom door.
ประตูของ แม่คุณน่ะ ประตูห้องนอนของแม่ที่เป็นปริศนา
Oh, <laughs> yeah.
อ๋อเออใช่ คุณสองคนแอบเข้าไป
Yeah, you two kept sneaking in, giving her no privacy, huh?
ตลอดเวลาไม่ ให้ความเป็นส่วนตัวกับเธอ ผมเลยแก้ให้
You ever solve it?
ใช่
Yep.
คิดว่าเคยทำมัน ไหมอ่ะ
Better late than never, I guess.
ใช่ผมเคยแก้มันนะ
Never solved it myself.
มันไม่ใช่ที่ผมอยากจะทำอ่ะ
I mean, not that I wanted to.
แล้วก็ไม่อยากทำ ด้วยผม
<clears throat> So, guess you know all your mama's secrets now, huh?
เดาว่าตอนนี้พวก คนคงรู้ความลับของห้องนั้นแล้วอ่ะ
Well, she may have one or two left.
แม่อาจจะเหลืออีก 2-3 คนค่ะ
We should get going.
เรามีเรื่องที่ต้องทำอ่ะ
That's all you think we'll get out of him?
เอาไงดีอ่ะ ยากอยู่อ่ะ
He's too wasted to be of any more help.
I'll tell him to get a move on then.
เราได้แค่นั้นนะ ถ้าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับแซมนะ
Well,
โอเค
we've got a supply run to make and
มีเรื่องต้องทำอ่ะ แซมเราจะไป
Uncle Eddie's expecting a visit,
เยี่ยมลุงแอดดี้ด้วย
so.
Right.
ใช่แน่นอน
Yeah, of course. Get going, you two.
ไปเลยทั้ง สองคนนั่นน่ะ แซม
Sam? We all gotta get going.
เราทุกคน ต้องไปอ่ะ
Oh,
ใช่แน่นอน
of course. Of course, yeah, I got lots to do myself.
ผมมีอะไรให้ทำ อีกมากมาย ทำรายการเก่าๆ ของแซมอ่ะ
Lots of to-dos on old Sam's list. And you don't want to keep Brown waiting, you know?
แล้วพวกคุณคงไม่ ต้องการให้บราวของคุณรอใช่ไหม
Thanks for
ขอบคุณที่ดูแลบ้านนี้นะคะ
looking out for this place.
ผมพอใจที่จะทำ
Happy to do it.
ผม อย่าลืมบอก
Don't hesitate to reach out if you need
ผมล่ะ ถ้าต้องการอะไร อะไรก็ได้ที่คุณได้ยิน
anything at all.
น่ะ
You hear?
โห รูปแม่นะ
Sam?
แซม
Huh?
ฮะ แซม
Sam?
Huh?
The keys?
กุญแจ โอ้แน่นอน
Oh, yeah, of course. Of course, yeah, they're yours.
มันเป็น ของพวกคุณน่ะ
This place,
ที่นี่มีความหมาย มากสำหรับแม่คุณอะ
it meant a lot to your mother. It almost felt like
เกือบ จะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกคุณด้วย
it was a part of her.
เหมือนกับว่าบางส่วน ของเธอที่ยังมี
It's like some part of her is alive here still.
ชีวิตอยู่ หวังว่าบ้านนี้จะไม่
Hopefully the house doesn't turn out to be a murderous psycho that tries to kill us in our sleep, huh?
กลายเป็นฆาตกรรม โรคจิตนะ ที่พยายามจะฆ่าเรา ตอนหลับอะ เออ ใช่ ดีเลย
Yeah. Well,
ดูแลตัว เองด้วยกัน
take care of yourself, both of you.
เรามีหลายอย่างที่ต้องทำจริงๆนะ โห ไปแล้วเหรอ
Hey, so
เฮ้ย
we really do have a lot to do.
โอเค
Okay, go on. I'll be right behind you.
ผมอยู่ข้างๆพี่อ่ะ ก็น่าสนใจนะคะ แซมเป็นอะไรกับแม่นะ ก็คือดูแลบ้านนี้ตลอด10 ปีนะ ที่แซมกับแอลิสันอยู่ที่นี่นะคะ ไทเลอร์รู้สึกยังไงอะ เดี๋ยวเรามาดู part หน้ากันต่อนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่นะ ก็เดี๋ยวนี้นะขอจบ part นี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะคะ สวัสดีค่ะที่ชม ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย